เปิดโพสต์สุดท้าย พ่อแอฟทักษอร ก่อนเสียชีวิตรู้ทันทีห่วงใครมากที่สุด ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับนางเอกชื่อดังอย่าง แอฟ ทักษอร นั้นได้สูญเสีย คุณพ่ออนุสอร พักสุขเจริญ หลังป่วยด้วยโรคมะเร็งและรักษาตัวมานานหลายปี ซึ่งบรรยากาศภายในงานที่ศาลา 23 ดุรงคพิทยาวัดธาตุทอง สถานที่ประกอบพิธีสวดอภิธรรม คุณพ่อแอฟ ทักษอร เต็มไปความโศกเศร้าโดยมีครอบครัวเตชะณรงค์ ครอบครัวของอดีตสามี สงกรานต์เตชะณรงค์ นั้นก็ได้เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจ ขณะที่พระเอกหนุ่ม ณนกุลชานนท์มาคอยดูแลแขกเหรื่อในงาน และทิมพิธา ก็ได้ส่งพวงหรีดมาร่วมแสดงความเสียใจด้วยเช่นกัน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์ล่าสุดคุณพ่อ แอฟ ทักษอร ก่อนเสียชีวิต เห็นแล้วรู้ทันทีว่ารักและห่วง น้องปีใหม่มากแค่ไหน โดยคุณพ่อ แอฟ ทักษอร นั้นได้โพสต์รูปภาพสุดท้ายผ่านโซเชียลขณะไปทำบุญและก้มหอมหัวหลานสาวตัวน้อยอ น้องปีใหม่ ด้วยความทนุถนอมเมื่อช่วงวันสงกรานต์ วันที่ 13 เมษายน ปี 2019 โดยได้ระบุข้อความว่า สุขีปีใหม่ไทยครับ ขณะที่ชาวเน็ตยังคงเข้ามาร่วมไว้อาลัยอย่างต่อเนื่อง